ก็ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นกฎของสภาหรือเปล่าว่าเขาห้ามพูดเรื่องเจ้าถ้าพูดเรื่องเจ้าปุ๊บประธานสภาเขาก็จะปิดไมค์ทันทีอะไรทำนองนั้นน่ะเขาไม่ให้พูดเรื่องเจ้าเลยผมไม่แน่ใจเออ
เอ้า ก็สภานั้นมันคือปาหี่ของประเทศและสภานั้นก็คือเครื่องไม้เครื่องมือของกษัตริย์อีกทีหนึ่งเพราะอย่าลืมนะพี่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าหลังจากมีการปฏิวัติสยามในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเพื่อก่อเกิดรัฐธรรมนูญในวันย่ำรุ่งในช่วงนั้นเนี่ย
เออ ครับ อืม
ต้องบอกก่อนว่าสถาพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยแม่งระหกระเหินหนีลี้ภัยกลัวกลัวกลัวจนหนีต้องไปรอเจ็ดก็ไปอยู่ที่นั่นไอ้นั่นก็ไปอยู่ที่นี่องค์เจ้าระพีก็ไปอยู่ยุโรป คือในยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่พวกสถาบันหรือพวกราชวงศ์จักรีสูญเสียอำนาจและเสียศูนย์มากๆแล้วพี่ต้องคิดดูนะครับว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครตามอ่านหนังสือพวก
ครับ
The King Never Smile หรือว่าใครที่เข้าใจปัญหาโครงสร้างเจ้าของไทยเนี่ยจะรู้เลยว่าหลังจากที่ สมเด็จย่านะครับ แล้วก็สมเด็จบีสมเด็จบีนี่คือพระพี่นางลูกสาวคนโตสุดของสมเด็จย่าอ่า
อ่าเสียสิริกัลยาณิวัฒนาอืม
แล้วก็มี กัลยาณิวัฒนาแล้วก็มีอานันทมหิดลก็คือเป็นคนกลางแล้วก็มีภูมิพลเป็นคนเล็ก
อืม คนเล็กอืม
คือสามอ่าคนเล็กสุดคือสี่คนเนี่ยไปอยู่ที่สวิตแล้วก็ไปเรียนอยู่ที่นั่นและอย่าลืมนะครับว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาลี้ภัยกันและมีพวกเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงหลายๆคนก็ระหกระเหินอยู่ต่างแดนเขามีการจับกลุ่มรวมกันคุยกัน นะครับแล้วก็มีการไปเจอรอเจ็ดกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันว่า ทำยังไงเสียแต่คราวนี้มันก็ไปประจวบเหมาะกับช่วงที่ว่าปรีดีเชิญรอแปดขึ้นมาขึ้นครองราชย์นึกออกไหมฮะว่าเออยังไงประเทศไทยเองก็ยังต้องการสถาบันกษัตริย์เอาไว้ค้ำเอาไว้เป็นตัวประดับประดา
ใช่ใช่ใช่ อืม
เสร็จปุ๊บมันก็เป็นเหมือนจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่มันจะว่าพลาดก็ไม่เชิงแต่ว่าถ้าจะบอกว่าพลาดมันก็ใช่ เพราะว่าในช่วงนั้นพอเวลาเขาอัญเชิญรอแปดเข้ามาเป็นกษัตริย์แล้วปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้น สมเด็จย่ารีบเข้าไปหาสว่างวัฒนาสว่างวัฒนาเนี่ยเจ็บปวดมากกับการที่คณะราษฎรเข้ามาจัดการจนพวกเขาเนี่ยกระจัดกระจายกระเจิงกันหมด
เหมือนหมาเลยเจ้า
มันก็เลย
ช่วงนั้น
เออแล้วคราวนี้เนี่ยสว่างวัฒนาเนี่ยก็พยายามที่จะแทรกแซงไอ้บอกให้สมเด็จย่าจัดการทำอย่างนี้วางแผนแบบนั้นกระชับอำนาจขโมยอำนาจทุกอย่างที่คณะราษฎรยึดไปคืนมาสู่จักรีให้หมดแล้วทำให้มันเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชซ่อนรูปแบบให้แนบเนียนที่สุดนั่นก็เป็นจุดตั้งต้นสารตั้งต้นของรอสิบที่เหี้ยมาจากสว่างวัฒนาละหนึ่งสมเด็จย่าละสองนะครับแล้วก็ตัวละครอีกหลายๆตัวตามขึ้นมาลองสังเกตนะครับว่าสมเด็จย่าเนี่ยเป็นคนที่วางแผนและแนบเนียนมาก
อืม เออ อืม อืม
ถ้าใครที่ตามอ่านหนังสือ The King Never Smile แล้วก็ตามพวกงานเขียนของต่างประเทศเนี่ยคุณจะเห็นภาพชัดเลยว่าสมเด็จย่าเนี่ย ให้ลูกมาเป็นกษัตริย์เสร็จปุ๊บสมเด็จย่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรอแปดก็ยังอายุไม่เยอะก็เป็นแม่ก็คือพูดง่ายๆคือว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นกษัตริย์อยู่เบื้องหลังเป็นเงาเป็น reflect อ่ะก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเงากษัตริย์ตามตัวให้รอแปดอีกทีนึงและหลังจากที่รอแปดพอที่จะบรรลุนิติภาวะได้ก็ ใช้อำนาจความเป็นกษัตริย์ก็ไปสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าภูมิพล นะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่จากพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยเป็นชดยศยศน้อยๆเนี่ยก็ขึ้นเป็น
อืม
สมเด็จอ่าสมเด็จอ่าสมเด็จเจ้าน้องอ่าพระสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชในช่วงนั้น
อ๋อเป็นเจ้าฟ้าอืม
ซึ่งมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นอ่าถ้าเกิดว่าสถาปนาว่าเป็นเจ้าฟ้าหรือว่าเป็นน้องยาเธอเนี่ยคือแน่นอนว่าก็ยังก็ยังสามารถที่จะสืบสืบตันติวงศ์จากพี่ชายได้โดยอัตโนมัติเพราะมันมีการชิงสถาปนาตัวของภูมิพลไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอรอแปดตายปุ๊บปั้งไม่รู้ละปืนมาจากไหนสมเด็จย่าสั่งให้ภูมิพลยิงหรือภูมิพลยิงเองแล้วสมเด็จย่าไม่รู้คือมันเป็นอะไรที่กำกวมกันอยู่ในชุดประวัติศาสตร์
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอเวลาหลังรอแปดตายปุ๊บภูมิพลก็รีบขึ้นครองราชย์ในวันนั้นเลยนะครับนั่นก็คือแผนการทุกอย่างที่เขาได้วางเอาไว้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้นะครับพอภูมิพลขึ้นครองราชย์มาได้ปุ๊บสมเด็จย่าก็รีบเข้ามานะครับแล้วคราวนี้ก็
อืม
สมเด็จพระพี่นางก็เริ่มมามีบทบาทมากขึ้นเช่นพวกแพทย์พอสวเรื่องการออกงานมากขึ้นหนักขึ้นเพื่อสร้างบรรทัดฐานสร้างแรงศรัทธาให้คนไทยเนี่ยที่ยังบอกว่าความเชื่อนำเหตุผลเนี่ยตกหลุมพรางกับการที่มองว่าสถาบันกษัตริย์คือผู้ให้ที่แท้จริงและเป็น the soul of nation เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นรากเหง้าที่แม่งยังแกะออกยากเพราะว่าการกระชับอำนาจของในยุคที่สมเด็จย่าจะมีพระชนชีพจนเขาสวรรคตเนี่ยแล้วผ่านมาถึงรเก้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาลงรากลึกเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของคนไทยทุกคนจนกลายเป็น ดี เอ็น เอ ธาตุฝังเป็นโครโมโซมอ่ะคือใครฟังเพลงต้นไม้ของพ่อหรือว่าไปเจอคำว่าแม่ฟ้าหลวงอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะมันก็กลายเป็นว่าจิตใต้สำนึกของเราที่ถูกความ สถาบันพวกนี้ปลูกฝังมาตลอดรวมถึงเรียกว่าสื่อต่างๆที่เขาพยายามจะเสนอว่าสถาบันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันก็กลั่นทำให้เรามองว่าไม่มีพวกเขาเราอยู่ไม่ได้ไม่มีเขาเราไม่มีชาติมันก็เลยกลายเป็นเรื่องมั่วๆแต่เราก็หาคำตอบไม่ได้เพราะว่าพูดไปมันก็ติดคุกเนี่ย
ใช่
สังคมไทยพยายามใช้ความได้เปรียบเออไม่ใช่พวกเจ้าไทยเนี่ยพยายามใช้ พวกเจ้าไทยเขาพยายามใช้จุดอ่อนของสังคม ในการเรื่องที่พวกเขาเนี่ยนะครับเข้าเข้าไม่ถึงระบบการศึกษาที่ดีพอ เข้าไม่ถึงระบบรัฐสวัสดิการที่ดีพอเป็นตัวล่อทำให้พวกเขามองว่าไม่มีเจ้าก็พวกเขาก็ไม่มีที่อยู่เนี่ยมันก็เลยเป็น อะไรแบบนี้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
ครับ ระบบ ความคิด เจ้าเป็นบุญเป็นคุณมันก็เลยติดมากันตั้งแต่นั้นถูกระบบฝังไมโครชิปให้ ดูว่านะ เจ้ามีบุญมีคุณเป็นเจ้าของแผ่นดินถึงกับตั้งฉายากษัตริย์ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ เมื่อมีความรู้สึกว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยดังนั้น ความ ที่คนไทยเนี่ย ถูกอบรมบ่มเพาะมาด้วย จะต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะในในในวิถีพุทธอะเขาจะสั่งสอนลูกหลานกันมาอย่างนี้จริงๆนะฮะดังนั้นกับกษัตริย์ก็เช่นกันคุณก็ต้องสำนึกบุญคุณแผ่นดินดังนั้นเมื่อพวกเราออกมานั่งเห่าหอนด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ยมัน
อืม เนี่ย
จึงมักจะถูกชี้หน้าด่าว่าไอ้พวกเนรคุณแผ่นดินไอ้พวกหนักแผ่นดินนู่นนี่นั่นนี่นะความคิดมันเลยถูกแบ่งแยกออกเป็นเป็นสองทางระหว่างฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรเสรีนิยม นะ
อืม ก็ด้วยความที่แบบที่ขุนทองพูดไปเมื่อกี้แบบที่พี่ขุนทองบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าการสร้างวัฒกรรมบุญคุณเนี่ยมันก็บวกกับว่าการที่ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้ช้า
อืม
นะครับในเรื่องทางการศึกษาในเรื่องการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆเราสังเกตว่าประเทศไทยเนี่ยวัตถุวัตถุนิยมเนี่ยหรือว่าพวกวัตถุสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเจริญเจริญเทียบเท่ากับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วได้ในได้ในหลายๆประเทศเลยนะครับในเมืองกรุงเทพเนี่ย
อืม อืม
แต่ในเรื่องโครงสร้างของรัฐสวัสดิการในเรื่องการดูแลคนเนี่ยในประเทศเนี่ยยังด้อยมากเพราะอะไรล่ะครับหนึ่งเลยคือถ้าถ้าคนในชาติไทยเนี่ยคนในประเทศเนี่ยเข้าถึงระบบสวัสดิการของรัฐได้เนี่ย
ครับ
วัฒนธรรมการทวงบุญคุณหรือวัฒนธรรมเจ้าชีวิตมันจะจบและหมดไปทันทีโดยที่
อ่าเนี่ยแล้วแล้วแล้ว
พวกเขาจะกลายเป็นคนไร้ความหมาย
ครับ